แล้วนะครับรอบประตูการเวลาแล้วมาปิดทองขอพรพระด้านบนนะครับ จะถ่ายภาพสวยๆถ่ายได้ทุกที่นะครับ ถ่ายได้ทุกที่เลยนะครับ ภาพสวยๆธรรมชาติล้วน
เอานะเขาให้สามตัวเยอะกว่าสองตัวนะวันนี้อะไรกันมาเนี่ย
ฮะ
เอาอะไรกันมา
ไก่เงินไก่ทองครับ
โอ้โห
ก็รถของเล่น
ใช่จ้าตัวแท้แต่จะทำบุญก็ทางวัดจ้าแล้วเอาไปปล่อยหมอเลยจ้า
อ๋อ อ๋อ ไม่หนูว่าเคยว่าเก้าตัวน่ะ
ซื้อมาด้วย
พ่ออันนี้ใช่ไหมที่เรามาถวายอันนี้ นี่
นี่ถ้าเกิดถูกกับวันหน้าจะเอาอะไรมาถวายเนี่ย
มันกำลังจะบอก รอบหน้าว่าจะถวายพิซซ่า
ฮะ
ถวายพิซซ่า
ถวายพิซซ่าเลย
ใช่
ออ
ไม่รู้พี่ไก่เอ้ยพี่ไข่ที่นี่ชอบหรือเปล่า
อ๋อชอบดิมีคนเอาพิซซ่ามาถวายอยู่
อ่า ไก่ KFC อ่ะ ถ้าถูกหนึ่งแสนเอาไปสี่ถาดใหญ่ ถ้าถูกสองแสนแปดถาดใหญ่
อ่าวันนี้จะขอกี่ตัวนะ
วันนี้เอาสามตัวค่ะ
อ่าไม่รีบนะวันนี้
ไม่รีบเดี๋ยวจะนั่งรอ
อ่า
หรือว่าน้องไข่ชอบแบบรีบๆหรือเปล่า
วันนี้ไม่รีบ จุดแบบนั่งรอ
นั่งรอวันนี้นั่งรอวันนี้ไม่รีบ
ไม่เดินทางมาจากนนท์เหมือนเดิม
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่แน่น้องอาจจะชอบแบบรีบๆก็ได้นะคะ
อ่า
เป็นยังไง
อันนี้ทำตามน้องเขาหรือไงแล้วได้ไวอีกอ่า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 
นะครับ ประตู
ที่ถูกกับกระไข่ที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
กี่ครั้งแล้วฮะ
ยี่ห้าครั้งค่ะ
ยี่ห้างวดเลยเหรอ
ค่ะ
คือมากราบไหว้กระไข่ก็ขอพรไป
ใช่ค่ะ
และถูกแต่ละงวดเยอะไหมครับ
ถูกเป็นลอตเตอรี่อะค่ะ
มาลอตเตอรี่ไป
ค่ะ
แล้วครั้งนี้มาได้เลขอะไรพี่
ใน ครั้งนี้ได้สองศูนย์ค่ะ
ได้สองศูนย์อ๋อ
ค่ะ แล้วก็แล้วจุดธูปได้ ได้ได้อะไรนะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดด้วย
ค่ะ
โหยี่ห้างวดติดเลย
ค่ะ
สวยนะบอกให้
แม่ได้เจ็ดหนึ่งสามแม่ได้เจ็ดสองสามแม่